สวัสดีครับเราก็อยู่ในการเกาแบบรูปแบบพื้นฐานเพื่อเอาไปใช้ในเพลงจริงนะครับตัวมาดูนะครับวันนี้จะพาฝึกนะครับแบบที่เป็น ลักษณะการเล่นแบบนิ้วนะครับพร้อมกันทั้ง P I M นะครับหรือว่า I M A นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ คุณตัวเจ้าผสมประสานรูปแบบกันแบบนี้ เหมือนเราตีคอร์ดเนาะ แต่ว่าการเล่นนะครับจะเป็นการเกา แบบนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือเล่น นะครับหรือว่าเกาดีดเกี่ยวตกก็แล้วแต่นะครับมันก็ใช้ได้หลายรูปแบบเนาะทีนี้มาดูนะครับลักษณะการเล่นจะเหมือน pattern ที่1หรือ EP ที่1นะที่ครูตั๋วให้ฝึกอย่างนี้เนาะ ทีนี้นะครับหลักการของการฝึกแบบนี้รูปแบบการฝึกแบบนี้นะ จะใช้นะครับหลักการของการฝึกแบบคอร์ดเดียวก่อนเนาะ เช่นครูตั๋วเล่นนะครับอยู่ในคอร์ดเดียว หรือว่าลงขึ้นขึ้นลงขึ้น ขึ้นลงขึ้น ขึ้นลงขึ้นอย่างเงี้ย นะครับส่วนที่งัดขึ้นนะครับจะเป็นนิ้ว I M A เนาะสังเกตเนาะ ส่วนนิ้วที่ดีดเบียดลงก็คือนิ้ว P สังเกตง่ายๆนะครับ ทีนี้เราลองมาร้อยเรียงนะครับเอาทีละคอร์ดนะครับคอร์ด G ก่อน ช้าๆนะครับ ก็คือดีดลงดีดลง I M A ดีดขึ้นแล้วก็ นิ้วโป้งตรงนี้ให้ตบที่สาย6นะครับหรือว่าสาย5ก็ได้นะครับหรือว่าสาย4ก็ได้หรือว่าจะตบทั้ง4 3 6 5 4ก็ได้นะครับให้ดังลักษณะ ให้มันดังเสียงเหมือนการแตะสายแบบนี้นะ ฝึกคอร์ดเดียวกันนะครับ one and two and three and four and one and two and three and four and one and two and three and four and นะครับตรงนี้นิดนึงนะครับเวลาเรางัดขึ้นเนาะครูตั๋วจะให้ดูงัดตรงนี้นะครับครูตั๋วจะกำแบบนี้เนาะ การกำเหมือนเราเกาเหมือนเราเกามืออย่างเงี้ย สะบัดขึ้นเนาะ เพื่อจะให้ทิศทางในการเล่นนะครับมันไม่กระเดิดจนเกินไปบางคนบางท่านนะครับเล่นอย่างนี้นะครับบางคนบางท่านเล่นอย่างนี้ เนี่ยมือมันอ้าเกินมากเกินไปนะครับมันก็จะทำให้เสียเวลาในการหุบเข้ามาอีกนะครับเช่นเราเล่นดึ๊บ อ้าเกินไปแล้วก็จะหุบนะครับมันก็จะคล้ายๆว่าระยะมันไกลเกินไปนะครับมันก็จะดูไม่สวยนิ้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับทีนี้ถ้าเราเล่นแค่นี้ เห็นไหมครับคุณตัวแค่กำงัดเข้ามาอย่างเงี้ย ช้าๆ เห็นไหมครับ เข้ามา อย่างนี้นะครับก็จะเรียงคอร์ดได้แบบลักษณะการเล่น คล้ายๆการดีดการเกี่ยวกันตบนะครับก็เอาไปลองเอาไปฝึกเนาะหรือว่าถ้าใครยังไม่ถนัดนะครับอาจจะเล่นอยู่ในคอร์ดเดียวก็ได้เช่นคอร์ด C พอได้คล่องแล้วนะครับค่อยย้ายไปคอร์ด A minor ต่อไปคอร์ด D minor แล้วก็ G นะครับหรือว่าคอร์ด C ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ได้เช่นเดียวกัน อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับการดีดรูปแบบนะครับนิ้ว P นิ้ว I เมียพร้อมกันนะครับแล้วก็มีการตบด้วยนะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอคลิปหน้า EP หน้าสวัสดีครับ